คลิปนี้นะครับมาทำความรู้จักกับ Shot Size หรือว่าขนาดภาพนะครับว่าแต่ละแบบเนี่ยส่งผลกับอารมณ์ของภาพยังไงทำไมหนังหรือวิดีโอบางเรื่องนะครับถึงดูน่าสนใจมากขึ้นเพียงแค่ใช้ขนาดภาพนะแต่ในคลิปนี้นะครับเรามาดูกัน Shot Size หรือขนาดภาพนะครับคือระยะที่กล้องของเรานะครับจับตัวแบบในเฟรมนะซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อคนดูและการเล่าเรื่องของเรานะครับขนาดภาพนะครับจะช่วยเพิ่มโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญนะแล้วก็สื่อสารไปยังคนดูนะครับว่าเรากำลังจะสื่ออะไรนั่นเองและจะช่วยเพิ่มมิติให้กับการเล่าเรื่องของเราได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าประเภทของขนาดภาพเนี่ยจะมีอะไรบ้างและใช้งานยังไงนะครับมาเริ่มกันที่กว้างที่สุดก่อนเลยนะครับนั่นก็คือ Extreme Long Shot นะขนาดภาพนี้นะครับจะเป็นขนาดภาพที่กว้างมากๆนะจะเน้นไปที่บรรยากาศกับฉากนะครับและมักใช้ในการเปิดเรื่องนะครับหรือว่าใช้ในการแนะนำและบอกสถานที่นั้นๆนั่นเองนะ ต่อมาคือ Long Shot นะครับคือภาพกว้างที่เห็นแบบเต็มตัวนะช็อตนี้นะครับจะไว้แนะนำตัวละครของเรานะครับแล้วก็ไว้เห็นท่าทางการแสดงของแบบของเรานั่นเองนะครับ ถัดมาก็คือ medium shot นะครับช็อตนี้นะครับจะเป็นภาพครึ่งตัวนะเห็นตั้งแต่เอวขึ้นไปนะครับช็อตนี้นะครับจะเห็นตั้งแต่เสื้อผ้านะครับแล้วก็เครื่องประดับมากขึ้นนะแล้วก็จะเห็นท่าทางของตัวแบบของเราใกล้เข้าไปอีกนะครับและช็อตนี้นะครับจะใช้ถ่ายได้ตั้งแต่คอนเทนต์ YouTube ไปถึง vlog เลยนะ ถัดมาก็คือ close up shot นะครับหรือว่าการถ่ายใกล้นะจะโฟกัสไปที่ใบหน้าหรือว่าสิ่งของที่สำคัญต่างๆนะครับช็อตนี้นะครับใช้ในการสื่อสารอารมณ์นะเพื่อดึงคนดูกับงานของเราเนี่ยให้รู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับเหมือนเอาคนดูเนี่ยเข้าไปอยู่ในโมเมนต์นั้นจริงๆนั่นเองนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ extreme close up shot นะครับจะเป็นช็อตที่ใกล้มากๆนะใกล้กว่า close up อีกนะครับจะเป็นการถ่ายรายละเอียดเล็กๆนะครับเช่นการถ่ายตาเพื่อเห็นสายตานะหรือว่าการถ่ายนาฬิกาของตัวแบบนะครับเพื่อสื่อสารถึงเวลานั่นเองนะจะเป็นการถ่ายอะไรที่เน้นความสำคัญจริงๆนะครับแล้วก็จะเป็น detail shot ที่ใช้สื่อสารได้เป็นอย่างดีเลยครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของ Shot Size หรือว่าขนาดภาพนั่นเองนะจะเห็นได้ว่าการใช้ขนาดภาพนะครับจะมีผลต่อการเล่าเรื่องแล้วก็การสื่อสารอารมณ์ในงานของเรานั่นเองนะยังไงก็ลองไปปรับใช้กับงานของทุกคนกันดูนะครับโอเคครับผมแล้วไว้พบกันใหม่กับหัวข้อถัดไปนะครับสวัสดีครับ